สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะพี่น้อง กำลังสิตำบักถั่วจ้ะเลิกงานมากะบ่ค่อยหิวปานใดดอกแต่ว่าคือเห็นว่ามีตำบักถั่วเนาะจ้ะกินข้าวกับตำบักถั่วก็สิเป็นตาแซ่บว่าก็เลยสิตำบักถั่วกินข้าวแลงจ้ะพี่น้อง ปกติก็บ่ค่อยกินดอกข้าวมื้อนี้มันมีของแซ่บจ้ะบักถั่วอั่นน้องเอาให้น้องอยู่ที่ทำงานเอาให้เนาะมันเป็นตาแซ่บเลยสิตำกิน ก่อนนอนจ้ะเพิ่งเลิกงานมาจ้ะใส่บักพริกเผ็ดๆเนาะจ้ะจังแซ่บจังสิส่วงนั่งใส่บักอย่างคักเลยเด้นี่บักพริกนี่ก็มาแตะบ้านโล่งสำบายหูพี่น้องหมาบ่อยู่จ้ะหมาอั่นแม่ย่ามาหับเอาไปเล่นเบิ่งซอยสองมื้อมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเพิ่นก็บ่ได้นอนหมดคืนด้วยกันจ้ะเพิ่นเว้าสู่ฟังเพราะว่าหมามันฮ้องยามกลางคืนแล้วก็มันต้องตื่นไปเมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวมันเพิ่นอยากลองเอาไปเลี้ยงเบิ่งจ้ะว่าเพิ่นสิเลี้ยงได้บ่เนาะเพื่อว่าหมู่ข้อยได้กลับไปไทยจั่งซี้นะพี่น้องก็สิได้ฝากเลาเบิ่งตอนที่แรกเลาว่าอั่นถ้าเลาเบิ่งบ่ได้เลาก็จะมาคืนแต่มื้อวานเดะแสดงว่าบ่แสดงว่าดอกเลาว่าเลาพอเบิ่งได้อยู่ว่าซั้นเถาะก็คุยกันว่ามื้ออื่นเลาจั่งสิเอามาคืนมาส่งว่าซั้นเถาะมาส่งหมาก็เลยไปเงียบๆจ้ะเงียบๆหูบ่วุ่นวายปกตินี่ว้ายบ่ได้อยู่เงียบๆจั่งซี้ดอกพี่น้องสามีนี่มีความสุขกับขนาดหมาบ่อยู่จ้ะเลาเป็นคนบ่มักหมาอยู่แล้วเอ้ยเรามีความสุขของเรามิดหูดีแล้วว่ะตอนที่แรกก็สิไปรับเอาล่ะมื้ออื่นบัดนี้แม่เลาว่าบ่ให้เข้าไปเพราะว่าโควิดน่ะพี่น้องเลาก็ย้านแบบว่าเราไปเอาเชื้อโรคไปติดเพิ่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยายของสามีจ้ะเลาป่วยอยู่ตอนนี้เลาบ่สำบายอาจสันนิษฐานคุยกันกับแม่เพิ่นว่าน่าจะติดโควิดหรือเปล่าก็บ่รู้คือกันพี่น้องก็รอไปตรวจเบิ่ง เดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่ฟังว่าลาวติดหรือบ่ติด ลาวอายุหลายละจ้ะ ลาวอายุสิ 90 แล้วจ้ะ ยายของสามีนี่ แต่ลาวก็ยังแข็งแรงอยู่หั้นนะ ไปได้มาได้ หูตาสว่างย่างได้จั่งซี้นะ ฝรั่งบ่คือคนไทยเฮาเนาะ เขาแข็งแรง บ่ให้เห็นเด้อพี่น้อง เพราะว่ากล้องมันอยู่ต่ำ บ่แม่นว่าบ่ให้เห็นดอก ถ่ายบ่เห็นไอ้บักถั่ว กล้องมันอยู่ต่ำน่ะ ตำกินส่ำนี่ล่ะ อยู่ผู้เดียว เห็นบ่ เนี่ย บ่อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียวจ้ะ บ่ได้ตำหลาย สามีบ่กินนำ ใส่ผงชูรส ตำใส่กัน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเขาว่า อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายๆ ซื้อมาปุกบักใหญ่เลยจ้ะ มันก็บ่แซ่บเท่าผงชูรสบ้านเฮาดอกพี่น้อง แต่มันก็ใส่แทนกันได้ แก้ขัดได้ว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนเด้อ จักนาทีแล้ว กะปิ ใส่กะปินำ จั่งหอมจ้ะ มะเขือเทศก็บ่ได้ซื้อ ใส่กะปินิดนึง น้ำปลา อ๋อ น้ำปลาว่าซั่น ปลาร้านะคะ นิดนึง บักนาว ลืมตักน้ำตาลมาใส่นำ ส้มๆ หวานๆ จ้ะ ข้อยมักรสชาติส้มๆ หวานๆ เอาน้ำตาลมาใส่ก่อนหน่อยหนึ่ง บ่น้อยดอก <laughs> แนมเบิ่งทรง แนมเบิ่งสถานการณ์แล้วคือสิบ่น้อย มักกินส้มๆ หวานๆ จ้ะ น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลไปทาแล้ว ซิมเบิ่งกันแซ่บบ่ ขาดผงชูรสเด้อค่ะวะ ใส่จักนิดนึง ปลาร้านิดนึงจ้ะ แล้วเมื่อกี้บ่ได้ใส่หลาย ยำเข้ม สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บมั่ง มาเด้อ จะมากินนำกัน มีผักไอ้ใบอีเลิศพร้อมจ้ะ กินกับตำบักถั่วนี่สุดยอด มักกินดิบจ้ะ ข้อยเป็นคนมักกินผักอีเลิศดิบกับผักขาดิบนี่สุดยอดเลย มีอันนี้เนาะ มีอีหยังล่ะ โอ้ย จำบ่ได้ ไอ้บักสะตอ โอ้ย จ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะส่ำนี้ค่ะ มาพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจมาเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ